อยู่ไหนนี่ ไหน อันนี้ทำไมผมมาแปลกๆ นะ เพราะว่าผมใส่หน้ากากทำไม เพราะว่าผมไม่ได้อยากใส่หรอก แต่มันอึดอัด แล้วหน้ากากกูก็มาทำมาจากกระดาษด้วย ไอ้เหี้ย นะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวก่อน ไอ้สัส ก่อนนี้ก็จะมากินดอยคำกันนะครับผม ซึ่งดอยคำเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเขาบอกว่ารสชาติมันแย่มากอะ จริงๆ ก็ ผมก็จะมาลองดูกันนะ ก็จะเป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน สักครู่ มาแล้ว มา รสชาติดอยคำจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะลองกินกันเลยครับ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ เอา เหลืออีกนิดนึงว่ะ อ้าว เชี่ย หมดแล้วนะ ก็รสชาติเป็นยังไงเหรอ ก็ลองกิน คุณลองกินดูแล้วกัน ก็ผมจะไม่พูดอะไรแล้วก็ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็